มาดูอุทาหรณ์จากการรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
แล้วก็อาจจะไม่มีการระมัดระวังที่ดีพอนะคะ มีการไปทำพลุกลางบ้านของตัวเองเลยนะคะแล้วก็ฉีกร่างของผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้านหลังจากที่มันเกิดระเบิดขึ้น
อืมครับ
และก็ทำให้เสียชีวิตในที่สุดค่ะ กลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ เป็นพื้นที่ของตำบล ไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียว พังถล่มลงมาแบบสภาพที่เห็นนี้นะคะ เศษปูนนั้นกระจัดกระจาย ขณะที่นางจำนงพิมพ์จันทร์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเจ้าของบ้านนั้น ตอนแรกได้รับบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
อืมครับ
นายธงพิมพ์จันทร์สามีผู้ตายให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางจำนงคนนี้เนี่ยนะคะ นั่งทำพลุลูกบอลอยู่กลางห้องโถงของบ้านเพียงลำพัง ตัวเองเนี่ยนอนอยู่ที่ห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าได้ยินเสียงตูมดังสนั่นนะคะแล้วก็มีเศษปูนร่วงลงมา ตัวเองวิ่งมาดู ภรรยานะคะ แล้วก็พบว่าบาดเจ็บนะคะ เพราะว่าแรงระเบิดเนี่ยอัดจนร่างฉีกเป็นชิ้นไม่ไม่ในส่วนนี้นะคะ
อืมครับ
ก็สามารถที่จะนำส่งโรงพยาบาลได้ แต่ว่าในที่สุดไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ก็บอกด้วยนะคะ โชคดีที่ปกตินั้นจะมีหลานตัวน้อยเนี่ยมานอนอยู่ด้วย แต่เมื่อคืนนั้นก็ได้มีการนำนะคะ
อืม
หลานนั้นไปนอนกับ ทางญาติก็เลยทำให้หลานนั้นรอดตายค่ะซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะสามีภรรยาเป็นชาวนา แต่ว่านางจำนงนั้นใช้เวลาว่างนะคะทำอาชีพเสริมก็คือรับพลุมาจากโรงงานในอำเภอดอนเจดีย์นั่นแหละค่ะเอ่อเป็นพลุลูกบอลที่เอาไว้จุดไล่นกนะคะ เอามาทำเป็นอาชีพเสริมทำมาได้เพียงหนึ่งเดือน ตัวเองพยายามห้ามปรามแล้วว่ามันอันตราย แต่เจ้าตัวไม่เชื่อนะคะก็จะต้องรอผลพิสูจน์จากเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานอีกทีหนึ่งนะคะว่าเกิดจากสาเหตุนี้แล้วก็พลุลูกบอลนั้นมีอันตรายมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืมครับ
แต่ก็โชคดีที่บ้านหลังนี้อยู่กลางทุ่งนาก็เลยไม่ทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านเรือนที่เป็นบ้านของเอ่อบรรดานะคะ ผู้คนที่อยู่รอบข้างค่ะ
อืม